สวัสดีครับ ก็พามาชม Fortuner แต่งหล่อๆก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผมนี่ครับ คันนี้ก็เป็น Fortuner 2.4 Legender นะครับผม แต่ง GR Sport รอบคันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำล้วนด้วยนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 1,643,000 บาทนะครับผม นี่นะฮะ แต่งหล่อทั้งคัน เดี๋ยวจะพามาชมกันว่าคันนี้มีการอัปเกรดแล้วก็แต่งตรงไหนให้ลูกค้ากันไปบ้างนะครับผม บอกเลยว่าหล่อแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะไฟหน้าเป็นก้างปลามาให้จากโรงงานอยู่แล้วเนาะ นี่ครับผมที่แต่งเพิ่มเติมไปก็คือจะเป็นในเรื่องของชุดแต่ง GR Sport รอบคันนะครับผมนี่ครับกรอบไฟตัดหมอก GR หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อัปเกรดช่องลมด้านหน้าให้เป็นสไตล์ของ GR นะครับผม นี่นะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวอักษร Fortuner สีดำมาที่ฝากระโปรงหน้ารถไปด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ โลโก้แก้วด้านหน้ามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมแล้วเนาะนี่ครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนล้อแม็กนะครับ เดิมๆล้อเป็นขอบ 20 อยู่แล้วนะครับผมแต่คันนี้ก็มีการ อัปเกรดเพิ่มเติมเป็นล้อของ GR Sport แท้นะครับผม นี่ครับผมเป็นล้อปัดเงา two-tone ครับสีดำรมดำแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผมเพลารมดำนะครับสวยๆนะครับหล่อๆดุๆดันๆเลยเรียกว่าอะไรนะลูกค้าต้องการคอนเซ็ปต์คันนี้ก็คือต้องการให้แต่งแบบดุดันทั้งคันนะครับผมลูกค้าก็เลยเลือกเป็นล้อแม็กสีดำนะครับแต่ว่าไม่ชอบล้อแต่งซิ่งก็เลยเลือกเป็นล้อเดิมของ GR Sport แบบนี้เลย นะครับ ก็จะหล่อดุดันไปอีกแบบนึงนะครับผม ครับ แล้วก็ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปกรอบป้ายนี้ครับกรอบป้าย GR นะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเติมไปด้วยนะครับผมเป็นกรอบป้ายทะเบียน GR นะครับผมประมาณนี้นะฮะ นี่แล้วก็ฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกติดตั้งให้รอบคันนะฮะ กันสาด GR Sport แท้ของศูนย์นะครับผมนี่ก็สั่งเพิ่มเติมไปเนาะนี่ครับจะเป็นลาย Kevlar ประมาณนี้เลย สวยๆนะครับผม นี่นะครับมือจับเปลี่ยนเป็นสีดำให้เรียบร้อยปกติจะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับผม นี่ก็อัปเกรดเป็นสีดำให้ครบนะฮะนี่ แล้วก็กรอบรองมือจับกันรอยลาย Kevlar ด้วยนี่ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับผม ครับ หล่อจริงๆคันนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับผมก็ติดตั้งเป็นพรม 6D ให้รอบคันนะครับนี่ลูกค้าก็เลือกเป็นลาย Kevlar เหมือนกันครับเดินด้ายสีครีมนะครับผมนี่ เพิ่มความหรูหราอีกไปอีกแบบนึงนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้มาให้จากโรงงานเลย นะครับนี่ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ครับส่วนด้านท้ายนะครับผมด้านหลังเนาะก็นะครับ อันนี้ส่วนตัวชอบด้านหลังของคันนี้มากนะอัปเกรดเพิ่มเติมมาจะเป็นตัวสปอยเลอร์ GR นะครับแบบ2ชั้นนะครับ จริงๆก็ดูไม่ค่อยออกหรอกเพราะว่ามันดำล้วนเนาะ นี่ครับแต่ว่าจะเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้นะครับปกติจะเป็นแบบชั้นเดียวนะครับผมนี่ลูกค้าก็สั่งเพิ่มเติมมา นะครับผมนี่แล้วก็นี่เลยอัปเกรดเป็นตัวโลโก้แก้วด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับคาดเอวสีเงินโครเมียมนะครับผม นี่ปกติจะเป็นสีดำเงานะฮะอันนี้ก็ เปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ลูกค้า request มาต้องการให้แบบเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถก็เลยสั่งเป็นสีเงินโครเมียมเพิ่มเติมมานะครับผม ตัวโลโก้ดีตัว Legender นะครับผมโลโก้ GR ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะกรอบป้ายทะเบียน GR แล้วก็ส่วนด้านล่างสุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Diffuser หลัง GR Sport นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมสามารถเตะ kick sensor ได้ด้วย นะครับ นี่ครับหล่อๆประมาณนี้เลยคันนี้นะฮะ เดี๋ยวพามาชมสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าหน่อยนะครับผม เบาะแถวหน้าก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้มาให้จากโรงงานเลยเนาะครับผม นี่ครับเบาะสีหนังสีดำแดง นี่ครับ พวงมาลัยก็มีปุ่มการควบคุมต่างๆให้ครบเช่นกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถดูกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับผมนี่มีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้จากโรงงานเลย ออปชันตัวนี้คือจัดเต็มมาให้เลยนะครับผมเนี่ยมีกล้องรอบคัน มีที่ชาร์จไร้สายนะครับผมมีแอร์ออโต้แยกสองฝั่งอิสระซ้ายขวาเนาะตัวนี้นะฮะ นี่แล้วก็นี่เลยนะครับผม ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังไปให้ด้วยนะครับผมนี่ของ Pioneer เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ติดตั้งเพิ่มเติมให้ครบนะครับเป็นกล้อง บันทึกด้านหน้าด้านหลังเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของเรานะฮะ นี่ครับคันนี้ก็จะแต่งหล่อๆเรียบๆประมาณนี้ ก็เรียกว่าคอนเซ็ปต์คันนี้ก็คือแต่งดุดันดำทั้งคันเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ ติดต่อมาสอบถามเซลล์นัทได้นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะต้องการเป็นรุ่นไหนดาวเท่าไหร่นะครับผมซื้อสดหรือซื้อผ่อนก็สามารถจัดได้หมดนะฮะ ดูคันนี้เป็นตัวอย่างครับผมคอนเซปต์ดำทั้งคันก็จะแต่งออกมาหล่อๆประมาณนี้เลย นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ